พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน วันที่ 24 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ปวงชนชาวไทย ไม่ปรารถนาให้มาถึง เพราะเป็นวันที่สร้างความโทมนัสและความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ มายังพสกนิกรชาวไทยทุกคน เมื่อได้ทราบจากแถลงการของสำนักพระราชวังว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสวรรคตด้วยพระอาการสงบณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สิริพระชนมพรรษา 93 พรรษา ในเวลานี้มีแต่เสียงสะอื้นไห้ ดังก้องอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ดวงใจของประสบนิกรถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งความโศกเศร้าความอาดูรที่ไม่อาจหาคำใดมาทดแทนได้ เพราะพระองค์ท่านทรงเป็นทั้งแรงบันดาลใจ ความรักและความเมตตาอันเป็นนิรันดร์ การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถือได้ว่าเป็นการสูญเสียแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทย ที่ประชาชนทุกคนต่างรักและเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นที่เทิดทูนสักการะของปวงชนชาวไทย ทั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีของพระมหากษัตริย์ที่สุดแสนประเสริฐเป็นหลักชัยของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสมดั่งพระราชอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปรีชาและพระวิริยะอุตสาหะมาตลอดรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโครงการในพระราชดำริทางด้านศิลปาชีพด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านการสาธารณสุขล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีของราชอาณาจักรไทยที่เป็นความภาคภูมิใจของประสบนิกรชาวไทยและเป็นที่ยอมรับชื่นชมในพระปรีชาสามารถจากนานาอารยประเทศ ในการนี้รัฐบาลจะดำเนินการจัดงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกจิตอันเป็นบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งใช้พลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีของพวกเราชาวไทยถวายเป็นกำลังพระทัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ กระผมในนามรัฐบาล และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอตั้งจิตอธิษฐานขอทรงเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ทรงสถิตสถาพรในทิพยวิมานและขอให้ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมให้ราชอาณาจักรไทยและปวงชนชาวไทยผู้เป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านให้มีความผาสุกร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ดังที่เคยเป็นตลอดมา ท้ายที่สุดนี้ในนามของประสบนิกรชาวไทย ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงมีพระราชฤทัยที่เข้มแข็งสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์และราชอาณาจักรไทยให้มีความสุขสวัสดิ์สถาพรตลอดกาลนาน